สวัสดีค่ะ วันนี้กระเทยเฒ่าก็มาเมาท์มอยเช่นเคยนะคะ จะมาเมาท์เรื่องประวัติของอีเป๋อค่ะ ซึ่งอีเป๋อเนี่ยก็เป็นลูกสาวแม่ค้า คือมีหน้าตาสะสวยประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ไปช่วยพ่อแม่ค้าขายที่ตลาด และมีอยู่วันหนึ่ง คือไปค้าขายกันเหมือนเดิมที่ตลาด แล้วขายไม่ดี อีเป๋อนี่ก็เผลอนั่งหลับ เสร็จนั่งไม่ระวังไง คือใส่ผ้าถุงอะสมัยก่อนเนี่ยเนาะ อันนี้ตำนานเขาเล่ากันมาอย่างนี้นะคะ เสร็จ ก็วีวอออก บรรดาลูกค้าที่เป็นหนุ่มๆแก่ๆก็แวะเวียนไปซื้อของเพื่อที่จะไปแอบดู วีวอ ของอีเป๋อเนี่ยแหละค่ะ จนแม่อีเป๋อสังเกต เอ๊ะ ทำไมขายของดีจัง อ๋อ ที่ไหนได้ลูกสาวฉันนั่งโป๊นี่เอง ก็เลยเป็นที่มาว่า ต่อไปนี้ก็เอาอีเป๋อมาให้แกล้งทำเป็นนอนหลับ แล้วก็ให้นั่งแบบว่านะ อาซ่า 18 บวก ก็เลยขายดิบขายดี อันนี้ก็เป็นที่มาของอีเป๋อนะคะ จากที่อ่านมาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเวลาที่นี่ด้วยนะคะ อีเป๋อนี่เป็นเครื่องรางของขลังนะคะ คือใครบูชาไว้ก็จะค้าขายดีประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เล่าแบบ ย่อๆนะคะ สวัสดีค่ะ